สินทรัพย์ในยุคนี้ที่ถ้าใครมีรับรองว่ารวยแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครูนุชนะคะ ที่ช่อง KruNuchCoach มนุษย์เห็นนะคะ วิกฤตในตอนนี้นะคะ วิกฤตโควิดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมานะ มันพลิกสถานการณ์ พลิกความเป็นอยู่ พลิกชีวิตคนมนุษย์เราเยอะมากนะคะ ทั้งโลกเลย แล้วมันก็เกิดคำถามค่ะ เพราะว่ามันมีวิกฤตเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นวิกฤตที่ไม่ใช่แค่วิกฤตทางสุขภาพเนาะ ความเป็นความตายเกี่ยวกับชีวิตอย่างเดียวนะ แต่มันเป็นวิกฤตที่เกี่ยวกับการเงินด้วย มันนอกจากว่าเรากลัวเราจะตายแล้วใช่ไหม เราห่วงสุขภาพ ห่วงชีวิตเราแล้ว ที่สำคัญนะ เราห่วงเงินเราด้วย เพราะว่าตอนเนี้ยใครๆก็ตกงานกันเยอะ หลายๆบริษัทนะคะ ก็ต้องปิดต้องหยุดเพื่ออะไร เพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ และถ้ารักษาชีวิตโดยการอยู่นิ่งๆ อยู่กับบ้านเนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ ก็ไม่ได้ออกไปทำงาน ก็หาเงินไม่ได้ และแน่นอนค่ะว่าปัญหาที่ตามมาก็คือเงินไม่มี เงินหมด ก็ยากจนกันค่อนประเทศอะค่ะ ไม่ใช่เป็นอย่างนี้เฉพาะประเทศไทยนะคะ ทั่วโลกนะคะ ทีนี้ล่ะ มนุษย์ก็เลยมีทางสว่างนะคะ ที่จะมาบอกให้กับหลายๆคนได้เห็น คนส่วนน้อยเขาก็เห็นเขาก็รู้แหละ แล้วเขาก็เริ่มทำ บางคนทำมานานแล้ว กอบ กอบโกยอ่ะ เก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวเลย เพราะว่าคนไม่ออกไปไหนไงนะคะ คนไม่ออกไปไหนก็นี่แหละค่ะ มาเสพสื่อ มาฟัง YouTube มาเปิดนู่นเปิดนี่ เพื่อที่จะหาเปลี่ยนตัวเองนะ สำหรับคนอื่นๆที่ยัง ยังไม่ทันนะนะ หลายๆคนที่เขาทำมานานแล้วนะ เขาก็เก็บเกี่ยวแล้วช่วงนี้นะ แล้วก็มีรายได้สบายๆ ไม่กระทบอ่ะนะคะ ไม่กระทบอะไรเลย ต่อให้มันวิกฤตอะไรยังไง ก็ไม่กระทบ เขาก็ยังมีรายได้ของเขาสบายๆค่ะ อยู่กินได้เนาะ และไอ้ที่ว่านี่มันคืออะไรนะ ยุคนี้นะคะ สินทรัพย์ที่มันมีมูลค่ามากมาย มีมูลค่ามากกว่าในยุคก่อน นี่คือสิ่งที่โดน disrupt เหมือนกันนะคะ คือเรื่องของสินทรัพย์ เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยเห็นว่าถ้าเรามีอะไรคะ มีอสังหา มีบ้าน เออ มีทำเลดีๆอ่ะ เขาเรียกว่าทำเลทองอ่ะ ให้คนมาเช่า มีบ้าน มีตึกอยู่ในทำเลทองนะคะ ให้คนมาเช่า เราก็สามารถเก็บค่าเช่าเนาะ กินยาวตรงนี้เขาเรียกว่าสินทรัพย์ใช่ไหมนะคะ สินทรัพย์ และอาจารย์โควิดของเรานะคะ มาสอนอะไรเรานะคะ สอนเราว่าสินทรัพย์ที่คุณเห็นในยุคก่อนๆเนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้ว เออ เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าสินทรัพย์ในยุคนี้มันไม่ใช่ทำเลทอง มันไม่ใช่หน้าร้าน มันไม่ใช่หน้าบ้าน ต่อให้คุณมีห้างสรรพสินค้าใหญ่โตนะคะ ใหญ่โตโอ่อ่าเลยนะคะ ติดแอร์นะคะ แต่งตกแต่งสวยงามอร่างขนาดไหนนะ คุณมีทุนเป็นร้อยล้านพันล้าน ก็ถูกปิดเพราะโควิด นี่อ่ะ อาจารย์โควิดมันสอนเราแบบนี้ เมื่อมีเหตุจำเป็นอะไรบางอย่าง มันก็ผลักดันคนออกไปจากสถานที่ที่เป็นทำเลทองเหล่านี้ค่ะ แล้วทีนี้แหละทำเลทองมันอยู่ที่ไหนล่ะ อืม ก็อยู่ในที่ที่คุณดูอยู่นี่ไง ใช่ไหมคะ มันก็คือออนไลน์ ทำเลทองที่เป็นออนไลน์มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีก่อนแล้ว มันค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น หลายๆคน เฮ้ย มองเห็นอนาคต เฮ้ย อีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า ถ้าเรามีหน้าร้านอยู่ในออนไลน์นะ เราก็ไม่ต้องไปจ่ายค่าเช่า เราก็ไม่ต้องไปซื้อตึกเป็นล้าน เราก็ไม่ต้องแบบ เออ ไปหาห้าง แล้วก็ไม่ต้องออกนอกบ้านด้วย ไม่ต้องวิ่งออกนอกบ้าน วิ่งไปวิ่งมาเนาะ เลี้ยงลูกก็ไม่ได้ อยู่บ้านก็ไม่ได้ ต้องวิ่งไปนู่นไปนี่เพื่อที่จะไปร้านน่ะ ไปขายของอ่ะ แล้ววันทั้งวันก็ต้องเฝ้าร้านอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย ถ้าคนมองเห็นอนาคตนะ อีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า มันจะเป็นแบบนี้ เราไม่ต้องไป เราไม่ต้องตะเวน เราไม่ต้องทิ้งลูก เราเลี้ยงลูกไปได้ เฮ้ย เราก็ไม่ต้องไปลงทุนมหาศาลหาตึกหาที่ทำเลอะไรด้วย เรามีหน้าร้านอยู่ในออนไลน์ เออ ดีกว่าไหมเนาะ เรามี อ่า ช่องของเรานะ อยู่ในออนไลน์ เรามีอะไรอะบัญชี ไอ จี มีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นออนไลน์ที่มีคนดูอะ มีคนเห็น มีคนรู้จักเราอยู่ แล้วเราก็ขายของในนั้นสิ ถึงไม่ขายของนะ คุณก็สามารถหารายได้จากทางอื่นได้อีกตั้งเยอะตั้งแยะ ใช่ไหมคะ คนเข้ามาชมห้างเนี่ย อะ ถามหน่อยนะ คนเข้ามาชมห้างเนี่ย เสียตังค์เปล่า เสียค่าเข้าไหมคะ ไม่ ไม่เสียใช่ไหม อย่างคุณเข้าไปเดินห้างเอาแอร์เย็นๆ เอา feeling แล้วก็กลับบ้าน คุณไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทเลย แต่ห้างต้องเสียค่าแอร์ให้คุณนะ เสียค่าไฟให้คุณนะ ใช่ไหม อันนี้ อันนี้เรื่องจริงเลยนะ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณน่ะ เออ อยู่ที่บ้านทำ YouTube สมมุตินะคะ หรือว่าคุณไลฟ์ Facebook หรือว่าคุณ อ่า ขายของออนไลน์อะไรก็แล้วแต่อะ ใครคะที่จะเป็นคนได้ตังค์ อ่ะ เจ้าของที่ค่ะ เออ เจ้าของ Facebook เจ้าของเพจ เจ้าของ YouTube นั่นแหละ เพราะอะไรคะ เงินค่าโฆษณาก็เข้า เออ ถ้าคุณขายของได้ เงินก็เข้าหาคุณอีก เห็นไหมคะ เจ้าของที่เป็นทำเลทอง ที่เป็นสินทรัพย์ในยุคนี้ บอกไว้เลยนะคะ ว่าทำเลทองสินทรัพย์ในยุคนี้เนี่ย มันคือออนไลน์ เจ้าของที่เป็นเจ้าของอยู่เนี่ย ได้รับเงินเต็มๆค่ะ เออ ต่างกันมากเลยนะคะ กับเมื่อก่อนน่ะ เจ้าของห้างถ้าคุณไปแบบไปเดินชิวๆไม่จ่ายตังค์ไม่ซื้ออะไร เจ้าของห้างเสียตังค่าไฟให้คุณ คุณก็ไม่ต้องเสียอะไรอะ คุณก็กลับบ้านไปเฉยๆอะ เอาฟีลลิ่ง ไม่ได้อะไรนะ เจ้าของอะนะคะ เจ้าของห้าง เจ้าของตึกไม่ได้อะไรเลย เข้ามาดูได้นะคะ ดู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 เสร็จคุณเปลืองพลังงานด้วยซ้ำเนาะ แล้วเขาก็ออกไปนะ ลูกค้าก็ไม่ซื้อเนี่ย ไม่ได้ตังค์นะ เออ นะคะ คุณก็เสียเวลาเสียเงิน เสียค่าฟงค่าไฟ นะคะ สู้ออนไลน์ไม่ได้ อยากดูเหรอก็เข้ามาดูสิ คุณก็ไม่ต้องไปนั่งอะไรอะ คุณก็อยู่งั้นอะ คุณก็โพสต์อะไรขึ้นไปไว้จริงไหมในออนไลน์ ลูกค้าอยากเข้ามาดูก็เข้ามาดูดิ มาดู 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 ดู เออ อยากสอบถามอะไรก็สอบถามได้ การเข้ามาสอบถามเนี่ย สมมติว่าเข้ามาใน inbox อะไรเงี้ยนะคะ นั่นน่ะมันคือมันคือหลุมค่ะ <laughs> ไม่ใช่หลุม มันคือตะกร้าที่เก็บไข่เอาไว้นะคะ เมื่อลูกค้าเข้ามาเนี่ย เข้ามาทักปั๊บเนี่ยนะคะ ลูกค้าเขาก็จะอยู่ใน inbox ของเรา ซึ่งใน inbox นั้นคุณสามารถที่จะ broad ข้อความหรืออ่าอย่างทักไลน์ก็เหมือนกันใช่ไหม คุณจะ broad ข้อความหรือส่งอะไรก็ได้หาเขาในครั้งต่อๆไปได้จริงไหม เออ นี่แหละค่ะ มันก็คือสินทรัพย์ที่แบบว่ามันมีค่ามากกว่าในยุคก่อนเยอะเลยนะ เออ เห็นไหมคะ ถ้าหลายๆคนที่เห็นเมื่อ สิบ ปีก่อน เมื่อ ห้า ปีก่อนเนี่ย แล้วคุณทำมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ คุณเก็บเกี่ยวได้ วิกฤตโควิดของคุณ คุณก็สู้ได้นะคะ คุณก็อยู่รอดได้ ไม่ตายค่ะ แต่ถ้าใครที่มองไม่เห็นเมื่อยุคก่อนนะคะ มาตัวนี้คุณอาจจะแย่หน่อยนะ รู้สึกโอ๊ยมันขัดขัดไปหมด มันคือฝืดเคือง รายได้คุณไม่พอ คุณจะไปทางไหนดีอ่ะ เขาไม่ได้จ้างคุณแล้ว คุณต้องออกจากงาน ตอนนี้คุณทำงานที่ไหนก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาปิดกันหมดอ่ะนะคะ เออ กว่าจะกลับเข้าไปอีกที ไม่รู้วันไหนเดือนไหน และกลับเข้าไปอีกที มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะ รายได้ค่าจ้างเนี่ยนะคะ อย่างบริษัทใหญ่ๆ อย่างการบินไทย หรือว่าโรงแรมอย่างขนาด Airbnb เนี่ย ก็ปลดพนักงานนะไม่รู้ตั้งเท่าไหร่นะ ยิ่งพวกสายการบินนะ ปลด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 เป็นหมื่นๆคนเลย แล้วก็รายได้นะเขาก็ลดลงจริงไหมนะคะ คุณจะทำงานอยู่ก็ได้แหละ แต่รายได้ของคุณต้องหั่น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 เหลือบางที สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเมื่อก่อน และทีนี้ไอ้รายได้อะที่คุณเคยเคยได้รับเมื่อก่อนมันมันเพียงพอกับรายจ่ายของคุณ แต่ตอนเนี้ยถ้ารายจ่ายของคุณเท่าเดิม แต่รายได้ของคุณมันลดลงไป คุณจะไปหารายได้ตรงไหนมาเติมได้บ้างนะ ตรงนี้ก็เป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่งนะที่แม่นุชจะเอามาเออแชร์ไอเดียกันนะ เพราะว่าแม่นุชน่ะมันมันเป็นแรงกดดันนะ มันเป็นแรงขับดันตั้งแต่เมื่อสมัยก่อนนะว่าเราอยากเลี้ยงลูกด้วยตัวเองนะ เราก็เลยเอออยู่บ้านดีกว่า จะออกไปตะลอนตะลอนตะลอนทำงานที่ไหนเนี่ยมันไม่ใช่เรานะ เพราะว่าเราอยากเห็นลูกอยากดูแลลูกอยู่ใกล้ๆอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมคะ มันเป็นมันกดดันตัวเอง ซึ่งสมัยก่อนมันง่ายงานเงินไปหาอะไรตรงไหนก็ได้ และโซเชียลมันไม่ได้บูมเท่ายุคนี้เลยนะนะคะ มันไม่มีคนเข้ามาใช้มากขนาดนี้ เมื่อก่อนน่ะคนใช้โซเชียลน้อย เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้นไง คนก็เพิ่งจะเข้ามารู้จัก เข้ามาดู เข้ามาใช้ใช่ไหม แต่มนุษย์รีบกระโดดเข้ามาก่อน ก็มองเห็นอะว่าเออเราก็อยากจะอยู่แบบเนี้ย แล้วตรงเนี้ยมันก็เป็นรายได้ให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปจ่ายค่าเช่าไง นั่นนะคะคือสินทรัพย์ในยุคนี้นะคะ ถ้าคุณไม่คว้าสินทรัพย์ตรงนี้ของคุณไว้เลยนะ ออนไลน์มีอะไรบ้างนะ ถ้ายุคนี้คุณไม่คว้าสินทรัพย์ของคุณไว้เลยในยุคนี้นะ ยุคหน้าๆต่อไปอ่ะ คุณอาจจะไม่รอดนะคะ ถ้าคุณคิดจะทำแบบอะไรที่มันออฟไลน์อย่างเดียว ไม่มีออนไลน์เอี่ยวเกี่ยวข้องในชีวิตคุณเลยเนี่ย ยากแล้วนะคะ อยู่ยากค่ะ อันนี้คือคำเตือนนะ คำเตือนในช่วงวิกฤตเลยนะ และเป็นวิกฤตแล้วด้วย ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้นะคะ บอกเลยว่าอนาคตอะค่ะ อยู่ยาก และนะคะ อาจจะตาย <laughs> อยู่ไม่ไหวอะค่ะ เมื่อถึงเวลาถึงจุดๆหนึ่งคุณก็จะต้องต่อสู้ดิ้นรนที่จะถีบตัวเองนะคะ เออ ถ้าหากว่าคุณไม่อยากจะกลายเป็นคนยากจนในยุคหน้าเนี่ย คุณเป็นคนชั้นกลางหรือเป็นคนที่ร่ำรวยเนี่ย คุณต้องรีบไขว่คว้าสินทรัพย์ตรงนี้ไว้เลย แม่นุชจะยกตัวอย่างแล้วกันนะ ว่าสินทรัพย์ที่อยู่ในออนไลน์มันมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น Facebook Page นะคะ Facebook Profile Profile อะของคุณก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า Profile ของคุณก็สามารถสร้างคอนเทนต์ขายของอะไรก็ได้จริงไหม คุณก็หันไปทำตรงนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรอีกอะ ไอ จี อ่ะ ทุกแพลตฟอร์มเลย YouTube ใช่ไหมคะ อะไรอีก TikTok ค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะ คุณก็สามารถไปทำโปรไฟล์ทำเรื่องราวคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ยนะคะ อย่างคล้ายๆที่แม่นุชทำเนี่ย มาแบ่งปันแชร์ไอเดียดีๆ มีคนดู มีคนรู้จักคุณ คุณก็สามารถมีชื่อเสียง เออ อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนี่ก็คือชื่อเสียงนะคะ นอกจากไอ้แพลตฟอร์มต่างๆที่คุณคุณจะมีตัวตนอยู่บนนั้นแล้วนะ ชื่อเสียงของคุณค่ะ ชื่อเสียงของคุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้กับคุณแบบว่าแน่นอนค่ะ มันไม่มีขีดจำกัด คุณมีชื่อเสียง มีคนรู้จัก คุณมีคนติดตาม รายได้จากอะไรบ้างอะ สปอนเซอร์ก็มาใช่ไหม คุณจะขายอะไรก็ได้ คุณขาย service ขายสินค้า ขายคอร์ส ขายอะไรได้หมดนะคะ เพราะชื่อเสียงนี้แหละ มันจะเป็นสินทรัพย์ให้กับคุณนะ คุณมีชื่อเสียงแล้วเนี่ย อย่างคุณแม่นุชอัดคลิปครั้งเดียวเนี่ย แม่นุชสามารถที่จะกระจายถึงคนเป็นพันเป็นหมื่นแล้ว แต่ใครจะมาดูแม่นุชได้เลย โดยที่ไม่ต้องพูดซ้ำให้เหนื่อย ใช่ไหมนะคะ เออ ครูในยุคนี้ก็ไม่ต้องเหนื่อยนะ สอนครั้งเดียวพอนะคะ จบเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้คลิปนี้ต่อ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 ไปได้เลยหลายรอบ ไม่ต้องเหนื่อย มาพูดซ้ำหลายรอบหลายรอบหลายรอบอยู่นั่นน่ะ อันนั้นครูยุคก่อนนะคะ และนอกจากนั้นมีอะไรอีก อ่า แพลตฟอร์มอย่างเช่นพวก อ่า Lazada Shopee อ่า เนี่ยนะคะ เป็น เป็นร้านค้าออนไลน์ เป็น shopping mall นะ ที่คุณสามารถเข้าไปเปิดได้ใช่ไหม Lazada Shopee เอ่อ แล้วก็พวกแพลตฟอร์มต่างๆที่ขายของออนไลน์ได้หมดเลยนะ นะคะ Amazon ถ้าคุณขายเป็นด้วยใช่ไหม หลายอย่างค่ะ ทุกอย่างที่อยู่บนออนไลน์นะ ตอนนี้คือสินทรัพย์ที่แบบว่ามันมาทดแทนสินทรัพย์ในยุคก่อน พวกทำเลทอง พวกตึก พวกอาคาร ออฟฟิศให้เช่าอะไรมันก็ไม่จำเป็นแล้ว ตอนนี้ก็คือ work from home กันหมด ออฟฟิศบางคนนะคะ คือมันอาจจะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ที่มนุษย์พูดไม่ใช่หมายถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออฟฟิศ คนจะไม่เข้าออฟฟิศมาทำงานในสำนักงานเลยนะ มันอาจจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตก็ได้ ใครจะรู้ แต่ตอนนี้มันค่อยๆคืบมาค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ บางส่วนทำงานที่บ้านได้ ใช้ Zoom ใช้ video conference ได้นะ อะไรนะ Google Meeting สักอย่างถ้าพูดชื่อผิดขออภัยนะ <laughs> เป็นแอปที่แม่นุชยังไม่ได้เข้าไปศึกษา เออ แต่ Zoom เนี่ยเห็นบ่อยนะ ใช้ Zoom เออ นะ แล้วก็ใช้อะไรนะประชุมออนไลน์เนี่ย คุณสามารถที่จะ connect งานกันได้ ไม่ขาดอะ ไม่ขาดตอนอะ แล้วคุณก็อยู่ที่บ้านนะ ไม่ต้องเปลืองไฟที่ออฟฟิศด้วย เจ้าของเขาดีเลย ถ้าเขา เขายินดีเลยที่ไม่ต้องไปเปลืองไฟออฟฟิศเขา แต่ผลงานของคุณ เท่าเดิมหรือมากขึ้นอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าอะไรคุณอยู่ที่บ้านนะ คุณมีความสุขกับการทำงานมากขึ้น คุณรีแลกซ์มากขึ้นไง คุณใส่กางเกงขาสั้นอยู่บ้านก็ได้ไงนะคะ ทำงานไปกินขนมไปก็ไม่ต้องเกรงใจสายตาใครใช่ไหม นี่ค่ะก็คือ asset ที่มีค่ามากที่สุด มีค่ามาก และก็จะมาทดแทน asset ในอดีตนะคะ เป็น asset แห่งยุคนี้และยุคอนาคตนะคะ ขอให้คุณมองไกลนิดนึงนะ อย่างน้อยสักปีสองปีนะ ชีวิตของคุณก็จะได้รุ่ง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 ขึ้นเรื่อยๆ ไม่ร่วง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  ถ้าคุณมองแค่วันนี้ เดือนนี้ เดี๋ยวนี้ ชีวิตคุณร่วง ถ้าคุณเจออะไรมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณในอนาคตนะ อย่างเช่นพี่โควิดเนี่ย เข้ามาปุ๊บ <laughs> เอาไงต่อ เอาไงต่อร่วงเลยค่ะนะคะ กว่าจะตะกายขึ้นมาได้นะ ก็ต้องใช้เวลาและหนักกว่าคนอื่น ถ้าวันนี้คุณมองเห็นไปปุ๊บ คุณค่อยๆทำไป ทำไป ทำไป เมื่อถึงวันนั้น โอ้โห คุณสามารถกระโดดออกจากที่เดิมนะ โดยที่คุณไม่ร่วงนะคะ แล้วก็รุ่งต่อไปได้เลยนะคะ วันนี้มนุษย์มาแชร์ไอเดียนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ